ทำไมถึงต้องชื่อเต้พลังใจ คำว่าเต้พลังใจเนี่ยพลังบวกกับใจ พลังนี่ก็หมายถึงแบบกำลังใจนี่ก็คือจิตใจของเรา รู้สึกอย่างไร มีความสุขเศร้าเสียใจ เคยโกรธไหมครับ เคยเศร้าไหมครับ โดนแฟนทิ้งตกงานเคยไหมครับ เวลาเราเป็นอย่างนั้นเราทุกข์พลังใจลด เต้อยากจะยกเคสหนึ่งนะครับ การที่คนมาดูดวงกับเต้เนี่ยเรามาปรึกษากัน เรามาพูดคุยกัน มีหลายคนเลยมาปรึกษาว่าโอ้ชีวิตเขาทุกข์มากเลย โดนแฟนทิ้งไปมีคนอื่น อะไรแบบนี้เขาจะทำยังไงดี ส่วนใหญ่คนเราจะติดอยู่กับอดีต ติดอยู่กับความทุกข์ สิ่งที่เขาเป็น และเขายอมรับสิ่งนั้นไม่ได้ แล้วจะทำยังไง ตอนนั้นเต้ก็ให้คำปรึกษาเขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมานานแล้วหรือยัง เราทนอย่างเงี้ยทนได้จริงๆเหรอตลอดชีวิตที่เราต้องเจอแบบเนี้ยเราไหวเหรอ แล้วเขารักเราจริงหรือเปล่า ให้เขาพยายามมองตัวเอง มองว่าเราควรรักตัวเอง เนี่ยเป็นการเพิ่มพลังใจ เป็นการเสริมพลังใจ ส่งต่อพลังใจให้กับเขาอ่ะเห็นไหมพลังใจไม่ได้มีแค่ตัวเต้อย่างเดียว มันมีกับทุกๆคนครับ และสามารถส่งต่อให้กันและกันได้ ทุกคนก็สามารถส่งให้เต้ได้เช่นกัน มีคำหนึ่งครับ อาจจะคุ้นหู คือพลังจิต พลังจิตนี่คืออะไร พลังจิตนี่คนอาจจะคิดไปแบบอภินิหารเลย พลังจิตแหมยกของได้อะไรได้ แต่จริงๆอ่ะพลังจิตคือจิตใจของเรา การทำสมาธิ วิปัสสนาทำสมถะ การเติมพลังใจ เติมพลังจิต เติมให้เรามีกำลังมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เวลาเราให้ทาน เวลาเราทำบุญ เวลาเรารักษาศีล เวลาเรานั่งสมาธิ เราจะรู้สึกมีกำลังมากขึ้น เวลาเราโกรธสุดๆ โกรธมากๆ ใจเรากระเพื่อม เรามีกำลังที่จะไปหยุดกำลังที่โกรธ กำลังที่เราจะทำไม่ดีได้ซะอย่างนั้น และนี่แหละครับ เป็นที่มาของชื่อว่าเต้พลังใจ เพราะเต้พร้อมที่จะส่งต่อพลังใจให้กับทุกๆคน และก็พร้อมที่จะรับพลังอะไรต่างๆ ของทุกๆคนที่จะเข้ามา มาจูนมาปรับร่วมกันไปกับเต้พลังใจครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเต้พลังใจ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ